กับดราม่าหนึ่งจักรยานนะฮะที่เลื้อยเข้าไปเสื้อลูกสาวแล้วก็ เขาบอกว่าดันก้นเข้าไปในลิฟต์นะฮะแล้วเหมือนกับ ขยำบั้นท้าย ลูกสาวเขาตัวโตหน่อยก็เลยดูเหมือนกับ ภาพที่ออกมามันดูไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็ สังคมเอาไปพูดถึงทัวร์ลงกันแบบมากันเป็นคณะเลยนะฮะ ทางหนึ่งจักรยานก็ออกมา บอกว่า ก็ขอโทษนะครับเมียก็บอกว่าก็ปกติที่บ้านก็เล่นกันแบบนี้ จริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องอื่นนะ ที่เป็นอะไรที่แบบเอ่อคือ เรื่องที่ทั่วไปผมจะบอกว่าเสือก แต่เรื่องนี้ใช้คำนั้นไม่ได้นะฮะ สิ่งที่สังคม concern หรือกังวลนั้น มันมันมันดีมันดียังไง ก็จริงแหละที่มันเป็นเรื่องในบ้านนะนะแต่ว่าการที่เขาทำแบบนี้ออกมาแล้วมันหลุดออกไปในสื่อวงกว้างนะครับมันอาจจะไปกระตุ้นบางอย่างให้คนที่เป็นพ่อจริงๆนะฮะมันจะมีพวกปีศาจนะครับก็คือพวกภูตผีปีศาจพวกเปรตอะไรพวกอะไรพวกเนี้ย มันมันมีอยู่จริงนะคนที่เป็นเขามีปัญหาทางจิตอ่ะ มันจะไปกระตุ้นให้เกิดการทำตามนะฮะก็จะมีเด็กโชคร้ายที่เป็นลูกสาวของเขาเอง นั่นแหละสิ่งที่ สิ่งที่ผม บอกว่าเสือกไม่ได้ต้องบอกว่าอืม ก็อย่าให้มันหลุดไม่เห็นจะต้องถ่ายคลิปเอาลง TikTok เรียกยอดอะไรกันขนาดนั้น อืมแล้วเอฟเฟกต์มันกลับมาเนี่ยโอ้โหมันมีผลเยอะนะฮะ ทำไมผมถึงออกมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมก็เป็น ปีศาจภูตผีเปรตพวกนั้นเหมือนกันนะฮะแต่ผมมาอยู่ฝั่ง เทพแล้วนะครับก็คือมารับใช้เทพมารับใช้พระเจ้าแล้วนะฮะ เป็นปีศาจที่ที่กลับมารับใช้พระเจ้าก็เลย มองเรื่องนี้ในมุมมองที่ เหมือนคนทั่วไปมองนะฮะไม่ขัดทุกเรื่องไม่สวนทุกเรื่องนะฮะ อย่าไปเปิดกล่องแพนโดล่านะฮะบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ควรเปิดมันออกมานะครับควรจะเก็บมันไว้อย่างนั้น ฝากไว้ครับ